การปฏิบัติธรรมเนี่ยทำไมทำไม ทำไมคนหมู่มากปฏิบัติธรรมแล้วไม่บรรลุธรรมกัน อย่างทีมสิงห์บุรีเนี่ยนะฝึกแต่ฌานมาฝึกแต่รู้ตัวแต่กูไม่รับรู้อะไรกูไม่เคยฝึกปัญญามา มันจึงดื้อด้านเวลาอาจารย์สอนเนี่ยนะ ดื้อด้านคือทำไม่ได้ไงก็เราไม่เคยฝึกอ่ะ อืมพอเราไม่เคยฝึกอยู่ๆแล้วอาจารย์มาบอกทางที่ถูกต้องกูทำไม่ได้ เพราะกูไม่ได้ฝึกปัญญามาจะให้กูทำได้ไงอ่ะ จึงดื้อด้านและมึนที่สุดเลยนะชุดเนี้ยนะ เพราะว่าอาจารย์บอกอย่างอย่างอาจารย์บอกด็อกเตอร์นิดอย่างนี้ใช่ไหม เขาเข้าใจบอกน้องสิทธิ์เขาเข้าใจแต่มาบอกชุดทีมสิงห์บุรีเนี่ยดื้อมากมึนมากบอกยังไงก็ไม่เข้าใจ เหมือนจะเข้าใจแต่ทำไม่ได้ก็คือไม่เข้าใจ เพราะไม่ได้ฝึกปัญญามา เพราะฉะนั้นนะวันนี้อาจารย์จะสอน คือ ความรู้สึกเราตอนเนี้ย ความรู้สึกเราน่ะ เวลาที่เรารู้สึก ปรารถนาอะไรสักอย่างความรู้สึกเราน่ะมันอยู่ตรงไหน ปรารถนาอยากได้อะไรความรู้สึกอยู่ตรงไหน อืม ความรู้สึกอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้ปรุงไปจากหัวเลยนะแต่มันเกิดขึ้นมาจากจิต เพราะอะไรทำไมมันถึงเกิดขึ้นมาจากจิตเพราะว่าเราเนี่ยสะสมมันไว้แล้วอะ เราเนี่ยปรุงมาจากสมองก็จริง แล้วมันผ่านกระบวนการของการปรุงแต่งแล้ว แล้วมันก็บันทึกไว้ที่จิตแล้ว แล้วครั้งต่อไปเนี่ยคือเหมือนเราบันทึกเรื่องเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอ่ะเราอยากบรรลุธรรมเราก็บันทึกเรื่อง อ่าเราคิดปรุงแต่งอยากบรรลุธรรม พอเราบันทึกจนเป็นนิสัยแล้วใช่ไหมมันจะอยู่ที่จิตเรา แล้วคราวนี้ เราไม่ได้คิดที่สมองแต่มันสามารถเกิดขึ้นมาจากจากจิตได้เลยพอเราเกิดขึ้นจากจิตได้เลยเนี่ยพอมันมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาจากจิตได้เลยเนี่ย เราต้องสั่งมันได้ เราต้องสั่งมันได้ ตอนนี้ความรู้สึกของเราอ่ะมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ความรู้สึกมันจะอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกเนี่ยมันจะห่อหุ้มจิตอย่างนี้นะอันนี้คือจิต อันนี้คือความรู้สึก มันจะห่อหุ้มจิต ไอ้ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันคืออุปาทานมันคือความยึดมั่นถือมั่น มันหุ้มจิตไว้เนี่ยอุปาทานความ ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันห่อหุ้มจิตไว้ พอมันห่อหุ้มจิตไว้เนี่ย เราจะต้องทำยังไงให้ให้ตัวอุปาทานที่มันห่อหุ้มเนี่ย ให้มันสลายไปอ่ะ เราจะทำยังไงให้มันสลายไปได้ เพราะ ความเป็นจริงแล้วเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราปฏิบัติเนี่ยเราอยากบรรลุธรรม ใช่ไหมไม่มีใครปฏิเสธนะว่าไม่อยากบรรลุธรรมอ่ะ ต่อให้เราปฏิบัติขนาดไหนก็ตามถ้าเราไม่ทิ้ง ทิ้งความอยากของตัวเอง ถ้าเราไม่ปล่อยความอยากของตัวเองเราไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ อันนี้เป็นการหักมุมของการปฏิบัติธรรมนะ ถ้าไม่หักมุมแบบนี้นะไม่มีทางที่จะบรรลุธรรมได้ ถ้าเราไม่หักมุมนะไอตัวพวกนี้จะไม่มีทางสลายเลยเนี่ย เนี่ย ตัวพวกนี้นะมันจะไม่มีทางสลายแต่ถ้าเราหักมุมนะมันจะสลายออกหมดเลยเนี่ย เนี่ย มันจะสลายออกหมดเลย แม้แต่จิตเองก็จะ เวลาคนบรรลุธรรมนะ เนี่ย ความว่างที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะเชื่อมกับข้างนอกทั้งหมดเลยมันจะเป็นตัวเดียวกันเลยเนี่ย ถ้าเราทิ้งความอยากได้นะทุกอย่างที่มันขังจิตไว้เนี่ยที่มันห่อหุ้มจิตเนี่ย มันจะสลายไปหมดเลย มันจะเหลือแค่ตัวจิตตัวจิตเนี่ยจะเชื่อมกับข้างนอกได้ มันไม่มีอะไรกั้นนะมันมีแค่ร่างกายที่มันประคองที่จิตเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเนี่ย จิตเนี่ยมันอยู่ในขันธ์ห้ามันอยู่ จิตเนี่ยมันอยู่ในร่างกาย ถ้าเราทิ้งความอยาก ปล่อยละความอยากได้เนี่ยคือละความอยากที่อยากจะได้อะ ถ้าเราละเป็นนะ ตัวห่อหุ้มจิตนี้จะพังทลายลงมาทันที แล้วมันจะเหลือแค่จิตที่ว่างๆ เชื่อมกับข้างนอกได้ แล้วพอเราเดินมรรคไปเรื่อยๆนะตัวจิตนี่มันก็จะ ตัวที่มันมียังมีหลงเหลืออยู่ในจิตเนี่ยนะเรียกว่าธาตุรู้เนี่ยนะมันก็จะค่อยๆจางออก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  จนกว่าเราจะถึงความเป็นอรหันต์เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เลยนะ แม้แต่ธาตุรู้ก็ไม่เหลือ มันเหลือแค่จิต จิตไม่มีรูปร่างจะให้อาจารย์วาดรูปร่างยังไงก็ในเมื่อจิตไม่มีรูปร่าง จิตไม่มีเพศไม่มีรูปร่าง ไม่มีลักษณะ มันเป็นแค่อากาศ มันเป็นแค่อากาศที่จับต้องไม่ได้ นี่คือความจริงที่คนไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ความรู้สึก ทีมสิงห์บุรีนี่ปึกขนาด ไม่เคยฝึกปัญญามาสอนไงก็ไม่รู้เรื่องเหมือนรู้แต่ทำไม่ได้ หลักๆเลยอาจารย์จะบอกว่าการเดินมรรคของนิพพาน อาจารย์ไปทิ้งผ้าไว้โน่นนินเอามาให้หน่อย เอาในขณะที่รออาจารย์อยู่ ให้ ให้เราเนี่ย ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าอยากบรรลุธรรม ให้เราเอาความที่อยากบรรลุธรรมเนี่ยทิ้ง ทิ้งด้วยวิธีไหน
รู้สึก รู้สึกว่าไม่อยาก
ความรู้สึกว่าไม่อยาก เอาความรู้สึกที่ว่าอยากน่ะทิ้ง เวลาที่เราทำอ่ะ ทิ้งความรู้สึกที่อยากเนี่ยถ้าเราทิ้งได้แล้วใจเราหักวับนั่นคือถูก แต่มันถูกทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่ะอ่ะขณะที่รออาจารย์ ทิ้งความอยากลง เอาเป็นว่าลองลองทิ้งความอยากดูแล้วสังเกตตัวเองว่าทิ้งทิ้งทิ้งแบบไหนความรู้สึกเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันลงไปตรงไหนให้สังเกตเอาเองอาจารย์จะไม่บอกละ ถ้าเราไม่วางความอยากถ้าเราไม่ทิ้งความอยากเราจะบรรลุธรรมไม่ได้การอยากบรรลุธรรมอย่างที่อาจารย์สอน มันเป็นการเดินไปข้างหน้า เดินไปเพราะเดินตามความอยากไง เดินตามความอยาก เราสามารถเดินตามตามความอยากนะเราสามารถเดินได้ ตลอดชีวิต ยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีแต่เราจะไม่ได้บรรลุธรรมเพราะว่านิพพานมันจะหนีเราไปเรื่อยๆเพราะว่านิพพานมันอยู่ข้างในตัวเรา นิพพานมันอยู่ข้างในตัวเรานะ นิพพานมันอยู่ข้างในตัวเรา พอเราเดินตามความอยากไปล่ะเราก็เอาความอยากไปด้วยเราก็เอานิพพานนี่แหละเดินไปด้วย นิพพานคือความว่างที่อยู่ในจิตอย่างที่อาจารย์เขียนกระดานให้ดูนิพพานคือความว่าง ความว่างที่อยู่ในจิต เราปฏิบัติธรรมเจริญสติรู้เนื้อรู้ตัวไปเนี่ยเราคือเดินตามความอยาก ตราบใดก็ตามที่เราไม่หยุดนะนิพพานไม่เกิด หยุดอะไร หยุดใจไง หยุดความอยากไง แล้วเวลาหยุดอยากเนี่ยต้องหยุดให้ใจมัน วับเหมือนเหมือน เหมือนตกใจอ่ะ หยุดให้ใจมันหักวับเนี่ยคือละความอยาก เขาเรียกว่าถอดถอดถอดความอยากออก ถอดถอดความอยากบรรลุธรรมเนี่ยออก ถ้าเวลาที่เราอยากเราจะรู้สึกว่าเราจะต้องเดินตามความอยากไปอีกเมื่อไหร่ เพราะหนทางเดินของเรามันไม่มีที่สิ้นสุด อันนี้เราคือคนเดียวกันนะแต่นี่เดิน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  เดินต่อไปเดินต่อไป เดินต่อไป จุดสิ้นสุดเราจะไม่มี มันต้องใช้เวลาอีกกี่สิบปี แต่ถ้าเรา ยิ่งเดินไป มันก็ยิ่ง ไปเรื่อยๆ เราลองหันหลังกลับมาทางนี้สิ การหันหลังกลับคืออะไรนี่คือนิพพานนี่คือบรรลุธรรม นี่คืออยากบรรลุธรรมทางไปตรงนี้คืออยากบรรลุธรรม แต่ถ้าเราเดินกลับมาทางนี้นะ เราไม่ไปแล้วทางบรรลุธรรมอะ เราไม่ไปแล้ว เราเดินกลับ นิพพานจะปรากฏทันที การบรรลุธรรมจะปรากฏทันที ถ้าเราเดินตามนี่ไม่มีทางปรากฏแต่ถ้าเราเดินกลับเนี่ยมันจะปรากฏทันทีเลย อย่างที่อาจารย์วาดกระดานนะพอเราละปุ๊บ ไอ้ตัวห่อหุ้มในจิตพังทลายลง เดินตามความอยากมันจะไม่สมอยาก แต่ถ้าละความอยากแล้วมันจะสมอยาก เอาอาจารย์ให้ทุกคนฝึก ละความอยากที่ถูกต้องใจมันจะหายวับ ถ้าความรู้สึกปล่อย มันแทงลงใจเราแล้วใจหักวับนั่นแหละคือเราปล่อยถูกถูกต้อง ถ้าปล่อยไม่ถูกใจจะไม่หายวับนะใจจะไม่หักวับนะ ปล่อยความรู้สึกนะละความรู้สึกนะไม่ได้ละกายนะ ความรู้สึกมันอยู่ในกายนะ มันอยู่ลึกๆนะให้สังเกตดีๆ ปล่อยยังไงให้ใจมันหายวับให้ใจมันหักวับอ่ะให้ความรู้สึกมัน มันเหมือนเสียเสียอะไรสูญเสียอะไรไปอย่างรุนแรงอ่ะ ใจมันหายวับ ไม่ทิ้งการบรรลุธรรมจะไม่ได้บรรลุธรรม ทิ้งการบรรลุธรรมเพื่อให้จิต จิตที่ถูก อุปาทานความยึดห่อหุ้มอยู่ ให้อุปาทาน ที่มันห่อหุ้มจิตอยู่เนี่ยให้มันพังลง ถ้าเราไม่ละความอยากถ้าเราไม่ละการบรรลุธรรม มันจะไม่มีทางที่จะ อิสระจิตจิตจะไม่ได้รับความอิสระเพราะต่อให้เดินมรรคขนาดไหนก็ตามแต่เราเดินมรรคด้วยความอยาก ต่อให้เราปฏิบัติแทบตายแล้วก็ปฏิบัติด้วยความอยาก ถ้าเราทิ้งความอยากได้ ทิ้งความอยากได้อยากมีอยากเป็น ทิ้งแบบไม่ใยดี เราต้องทิ้งนะถ้าไม่ทิ้งจิตเราไม่มีทางได้รับความอิสระ เราไม่มีทางได้บรรลุธรรมหรอก เราก็จะปฏิบัติกันแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆ เพราะเราปฏิบัติด้วยความอยาก อาจารย์บอกหลายครั้งแล้วว่านิพพานคือความว่างยิ่งอยากมันยิ่งไม่ว่าง ถ้าอยากให้จิตมันว่างต้องทิ้งความอยาก ทิ้งยังไงให้มันถูกทิ้งให้ใจมันหักวับเลย สูญเสียสิ่งที่เราปรารถนา เราปรารถนาอะไรมากที่สุดเราปรารถนาการบรรลุธรรม เราก็เอาการอยากบรรลุธรรมนั่นแหละทิ้งซะ ทิ้งให้มันแทงลงจิตให้ได้นะให้มันทะลุทะลวงหาจิตให้ได้นะ เรียกว่าทิ้งอย่างรุนแรง ทิ้งด้วยความรู้สึกที่รุนแรง สั่งให้มันทิ้ง ทิ้งมันเด็ดขาด ไม่เอามันแล้ว อย่าเอาเด็ดขาด ยิ่งเอายิ่งเดินมรรคไปเรื่อยๆยิ่งไม่มีวันจบ เดินตามนิพพานเดินตามความอยากของตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่มีทางที่จะสิ้นสุด เพราะมันก็จะพาเราเดินไปเรื่อยๆ ทิ้งความอยากได้ทิ้งความอยากมี ทิ้งความอยากเป็น อย่าไปอยากได้ อย่าไปอยากมีอย่าไปอยากเป็น ถ้าเราอยากได้เราจะไม่ได้ ทางโลกกับทางธรรมมันไม่เหมือนกันนะ ทางโลกอ่ะอยากได้ ก็เคี่ยวเข็นตัวเอง ให้ตัวเองได้มา พยายามให้ตัวเองได้มาครอบครอง แต่นิพพานมันไม่ใช่แบบนั้น มันกลับด้าน ยิ่งไม่อยากได้เท่าไหร่มันยิ่งได้ ยิ่งทำให้ตัวเองหมดความอยากได้เท่าไหร่มันยิ่งได้ ถ้ายังทำให้ตัวเองหมดอยากไม่ได้ มันจะไม่มีทางได้ โลกุตละกับ โลกิยะ มันกลับข้างกัน มันสวนกัน โลกิยะยิ่งต้องเร่งต้องรีบต้องทำแล้วมันถึงจะได้ แต่โลกุตละต้องปล่อยต้องทิ้งต้องวางต้องสิ้นอยาก สิ้นความอยากได้เราต้องทำให้ตัวเองสิ้นความอยากได้เราต้องทำได้ เราต้องฝึกทำให้ได้ เราต้องพยายามทำใจให้ตัวเอง หมดความอยากต้องทำให้ได้ต้องบังคับให้ตัวเองทำให้ได้ ทำให้ตัวเองหมดอยากเนี่ย มันต้องทำให้ได้ ตัวเองอยากอะไรอยากบรรลุธรรม ต้องบังคับตัวเองให้ทำให้ได้ ให้เลิกอยากบรรลุธรรมเนี่ยให้เลิกให้ได้ เลิกให้มันถอนอุปทานให้ได้ ถ้าเราเลิกได้ตรง เลิกได้ถูกวิธีเลิกได้ถูกต้อง ธรรมชาติของมันจะรับรู้ทันที ธรรมชาติความว่างที่อยู่ในจิตเนี่ย ถ้าเราละความอยากได้ถูก ธรรมชาติมันจะตอบสนองมาทันทีใจเราจะหักวับ ถ้าเรายังทำไม่ถูกธรรมชาติของความว่างจะไม่ตอบสนองกลับมา ใจเราหักวับแล้วมันจะมีความว่างผสมเข้ามาในนั้นเลย